ตอนนี้ก็ เดินกลับแล้ว 9 โมง เดี๋ยวจะไปบึงโขงหลงต่อ ข้างๆล่าง พระธาตุเราก็จะมี ฝายทดน้ำอยู่นะครับก็ น้ำก็อาจจะพอสวยงามนะ เดิน ถือไม่ค่อยน่าใครอาบ ก็ต้องเวลาอาบก็ตักขึ้นมาก็ดีเผื่อคนอื่นด้วย อันนี้ของเราเดินทางลัดอีกทางหนึ่งนะ ถ้า องค์เจดีย์นี่ องค์เจดีย์อยู่ซ้ายศาลาอยู่ขวา จะมีทางเดินลงตรงกลางเนี่ย อันนี้ก็จะผ่านไปที่สำนักสงฆ์ก่อน แต่ก็เดินได้เหมือนกัน ตอนเดินขึ้นภูลังกานะผมเดินขึ้นจากที่ทำการนะตรงนี้ เดินขึ้นประมาณ จับระยะดูนี่ก็ เกือบน่าจะ6 กิโลกว่า 6 กิโลนี่ผมไปพักตรง เลยศาลาไปทาง ลานกว้างตรงนี้นะ มันจะชมวิวได้เปิด ตามแผนที่นะ แล้วก็อีกทางหนึ่งสามารถขึ้นจากวัดพระธาตุภูลังกาซึ่งจะมีหน่วยอยู่ด้วยใช่ไหมพี่ก็จะมีหน่วยของหน่วยพิทักษ์อุทยานของ อุทยานชาติภูลังกาอยู่ตรงนี้นะครับก็ ทางนี้จะใกล้กว่าว่าประมาณ 2-3 โล ขึ้นบันไดบางช่วงแล้วก็เดินขึ้นมา ก็จะอยู่ตรงลานกว้าง ได้เลย